โอเคครับทุกคนสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กันกับ อาร์ โอ Shot นะครับ ผมนาโซจากกิลเพชิวๆนะครับ ก็จะมาแลกการ์ดเนาะเราอยู่กันตรงจุดนี้ที่ที่เป็นจุดน่ารักนะครับ กับราชาโปลิงนั่นเอง เดี๋ยวเราจะแลกการ์ดจากกิจกรรมนะครับก็อยู่ในกลุ่มของ Hotspot ผู้เริ่มต้นออกเดินทางแล้วก็เลือก MVP เลือกได้นะครับ ตอนนี้ผมได้การ์ดที่ผมจะเลือกแล้วล่ะ นั่นก็คือ Baphomet นั่นเอง เอาละครับ กดรับแล้วนะ ดู status กันก่อน บวกฮิตสิบนะฮะ สร้างความเสียหาย monster ทั้งหมด สิบ นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สร้างความเสียหาย monster เป้าหมาย ทั้งหมดในพื้นที่ในระยะประชิดด้วยนะครับ ก็คือเป็นตีหมู่ไปด้วยนั่นเอง เอาล่ะ จะกดแรกแล้วนะ หนึ่ง สอง ปึ๊บ อ่า มันเลือกถ้ามันเป็นรางวัลสุดท้ายใหม่ หากแล้วมันตกลง ได้รับแล้วครับ Baphomet การ์ด อ่า แจ่มมาก ๆ เลย เอาละครับ เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อนะฮะ ผมจะใช้กับกาต้าใบนี้ อ่ากาต้าตัวนี้นั่นเองนะครับ เสียบการ์ด เอาการ์ดมดออกฮะ เปลี่ยนแล้วฮะ เป็นวาโฟเมตเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวผมจะหาตังไปเจาะรูเพิ่มเนอะ แล้วก็ใส่การ์ดอีกสักใบที่ผมอยากจะใส่สักหน่อยนะครับ โอเคครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ